ไอ้บินมันตายแบบไหนวะทำไมมันเหลือครึ่งท่อนวะ
ครับผม ก็ ประวัตินายวินนะครับ ได้ทำคุณงามความดีบนโลกใบนี้ เป็นเวลาหลายหลายปี และเป็น ผู้คนที่ เคารพยิ่งย่องยกขาว่าเป็นคนให้อาหารคนนั้นคนนี้ได้อิ่มท้องแต่ตัวเองไม่อิ่มท้อง นะครับ ประวัตินายวินนะครับเกิดวันที่ 9 มกราคม 2542 อายุ 32 ปีเต็ม มีชีวิตอยู่ใน
ครับ
โลก FiveM ทั้งหมด 32 ปี ได้ทำคุณงามความดีกับเกมนี้ไปแล้ว 20 กว่าปี ประวัติที่เขาเคยเสียไม่มี แค่มีนิดเดียวคือ กินบะหมี่หมูแดงแล้วติดแม่ค้าอยู่หนึ่งชามแม่ค้าทวงไม่ไปจ่าย แต่ที่เหลือเขาได้แจกจ่ายบะหมี่หมูแดงให้กับทุกคนที่เป็นคนรู้จักเขา อย่างเช่นท่านพี่รองเอ่ยท่านพี่ใหญ่เอ่ย หรือว่าท่านน้องเล็ก เขาจะแจกจ่าย บะหมี่หมูแดงให้คนคนละ10 จานถ้าไม่พอเอาไปเก็บในรถอีก หากอะไรนั้นก่อนเขาจะตายหรือสิ้นใจ เขายังมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แจกข้าวหมูแดงให้กับทุกคนอีก แต่ทั้งแก๊ง21ไม่ว่าเป็นแก๊ง อื่น ก็ขอให้นายวิน ตายอย่างด้วยความสงบตาหลับตาสวดกันไปขอบคุณทุกท่านมาก
สภาครับ
ครับ
เรียกญาติเลยใช่ไหมครับอันนี้มีขั้นตอน
เรียกแล้วเรียกแล้ว
รดน้ำศพไหมครับ
ไม่มีครับมันฝังครับเป็นฝังเป็นฝัง
อ๋อฝั่งโอเคครับ
เป็นฝังเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ฝังจบคือวินนี่คือเขาเป็นคนที่ไม่ต้องสวดเนาะเผาเลยใช่ไหมครับ คุณสภา
มีคนจะกล่าวไว้อะไรไหมครับ
เออ คือเกิดอะไรขึ้นเหรอคะกับวิน
อุ้ยอันนี้ญาติเหรอครับ
ค่ะ
ต้องให้ทางแก๊ง21ครับเกิดอะไรขึ้นเอ่ย อยู่ในเหตุการณ์ แต่ที่ผมฟังมาเขาเหมือนกับว่าเขาตายเพราะข้าวหมูแดงครับที่ผมนั่งฟังมาเมื่อกี้
สภาหัวเราะไม่ให้เกียรติ
มีหมูแดงพี่
สภาไม่ให้หัวเราะนะครับ
ตลกเหรอคะ
ไม่ครับผมไม่ได้หัวเราะครับ
สภาหัวเราะไม่ให้เกียรติศพนะครับ
ไม่ได้หัวเราะครับ
ไม่พี่บะหมี่หมูแดงไม่ใช่หรอไม่ใช่ข้าวหมูแดง
ยังสนุกอีกเหรอคะ
หมูแดง
ไม่ได้ยินเป็นบะหมี่หมูแดงนะ
ทางด้านคุณผู้หญิงเป็นญาติฝ่ายไหนคุณวินครับ ที่อยากจะรู้เรื่องราวนี้ขอทราบได้ไหม
วินเป็นลูกบุญธรรมค่ะ
ผมเป็นลูกบุญธรรม
เขาชอบมาเรียกหนูว่าแม่ค่ะเมื่อก่อนมีข้อตกลงกันไว้
เพราะ อ้าว เหรอครับ
ค่ะ
ขอเชิญญาติกล่าวไว้อะไรได้เลยนะครับ
งดมอไซค์อย่าเบิ้ลหน้าเมรุนะครับใครเอามอไซค์มานะครับอย่าเบิ้ลนะครับ รบกวนไม่ให้เกียรติศพนะครับใครที่เอา PCX มา หรือมอไซค์หลายๆคันมานะครับ ถือว่าให้เขาไปดีนะครับ อย่า
ขอเชิญทางญาติกล่าวคุณงามความดีด้วยครับ
มีใครเป็นญาติเขาแบบ
ขอทราบก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ว่าเพราะอะไร
เจ๊มาด้วยว่ะ
ครับพี่
จากเนี้ย มึงก็ต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่หลายๆอย่าง ในเหตุการณ์เนี้ยเข้าใจปะน้อง
ครับพี่ได้ครับ
ฉะนั้น มีสติให้เยอะๆและตัดสินใจอย่าลังเล
เราต้องถามทาง 21นะอ่า
เด็ดขาด
ครับพี่
ครับแต่เล่าให้เขาฟังหน่อย
ทำในสิ่งที่ควรจะทำ โอเคปะ
โอเคครับ
ฝากด้วย
ได้ครับพี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ
โปโล เออบอกเขานะ
อ่ะฝั่ง21เดี๋ยวอธิบายให้ฝั่งญาติฟังหน่อยว่าเขาเกิดอะไรขึ้นเขาถึง ได้เสียชีวิตครับ
ครับผม
ครับ
วิน ทำผิด กฎแก๊งครับตามตกลงที่สัญญากันไว้ก็คือ ต้องตาย วินเลยต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองครับ
อ่าฝั่งญาติได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับมีญาติคนเดียวใช่ไหมครับน้องวิน มีญาติอีกไหมครับ
หนูค่ะพี่
ใครครับเป็นญาติฝ่ายไหนครับ
เมียเขาค่ะ
อ้าว
เป็นเมียนะครับก็เดี๋ยว ฝากไว้อะไรเขาได้เลยครับพูดอะไรต่อหน้าศพได้เลยครับ
คือเขาทำหนูท้องแล้วเขาก็ ตายอย่างนี้เหรอคะ
อ้าวอ้าว
อ๋อ
อุ้ย
อุ้ย
ครับ
คิดถึงป้า
คือเขาทิ้งลูกไว้ในท้องหนูแล้วเขาก็ไปเหรอคะ ตื่น ตื่นขึ้นมาก่อนค่ะมารับรู้ด้วยค่ะ
ครับเพื่อเป็นการไม่สาวความยาวสาวความยืดนะครับ ไม่อยากให้พูดอย่างนั้นนะครับเผื่อเขาจะอาฆาตหรือเขาไม่อยากไปกลับไปเกิดนะครับเขาจะเป็นห่วงคุณนะครับช่วยอะไรเขาดีๆได้ไหมครับ
นั้นหนูจะเอาลูกออก
พี่เชอร์ทำอะไร
ครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการล่อหลอกเราเล่นครับ เป็นทางด้านเคมได้ไหมครับ
ใครจะดูแลลูกเขาแทนล่ะคะ เพราะว่า หนูคนเดียวคงไม่อยากเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรอก
ครับผมว่าคิดอ่ะครับประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณวงนี้ก็โอเคครับ ขอบคุณทางด้านภรรยาคุณวินด้วยครับ
พี่ราม
ครับ
ท่านพี่ท่านน้องพี่ไปแล้วท่านน้องพี่ ท่านน้อง
มีญาติฝ่ายไหนของคุณวินอีกไหมครับภรรยาและลูกคุณทำได้ ไว้อะไรแล้วก็มีพ่อมีแม่ไหมครับมีปู่ย่าตาอายอากงเหล่าซืออาซีเหล่าซ้อมีอีกไหมครับ ทางด้านคุณวินจะได้ ไม่เสียเวลาใครไปนะครับเนาะ โอเคครับน่าจะไร้ญาตินะครับ มีแม่เขาไหมครับก็ ทางทะเบียนราษฎร์มาครับตอบมาว่า แม่น้องวินหัวชมพูคนไหนครับแม่น้องวินหัวชมพูครับ ไม่บอกลาเก่าลาลูกเลยเหรอครับ แม่จะพูดสักคำไหม
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
อันนี้ญาติฝ่ายไหนครับ
ไม่รู้อะงงว่ะ
แม่หัวชมพูแฟชั่นเยอะๆนะครับขอมากล่าวอะไรเขาหน่อยได้ไหมครับก่อนเขาจะไปสู่อนาคตนะครับ มาครับลงมาแล้วก็ไว้อะไรเขาหน่อยครับ
เฮ้ยเด็กไหนเนี่ย
เปิดชาวติ้งให้หน่อยครับพอดีบาทหลวงอยากได้ยินเหมือนกันครับ
วิน รักวินนะ ขอบคุณที่แบบ คอยดูแลคอยอยู่ข้างๆตลอด ป๊าฝากบอกว่า bye bye fuck you
นะคะจะ
ฮัลโหลพี่ฮัน
ป๋าฝากบอก
แค่นี้ค่ะ
เอารถไปใช้เลยเดี๋ยวผมไป
bye fuck you
ก็ฝาก
ผมไปซ้อม
ครับจากการฟังการจากลาของพ่อแม่เขาก็วินน่าจะเป็นลูกที่กตัญญูกตะเวทีนะ
bye bye fuck you
แล้วพ่อไม่มาด้วยเหรอครับคุณแม่พ่อมาด้วยไหม
ไม่ทราบ
ครับสัสดีครับ
สับปะเลอครับ
โอเคครับสับปะเลอ
ครับผม
มีข้าวแจกไหมครับ
เดี๋ยวเชิญนั่งหลังงานเลยครับมีข้าวต้มครับข้าวต้มไก่ครับ
ลงทานภาพวันนี้ลงทาน
ครับผมครับผมเดี๋ยว
มาเอาข้าวฟรีครับ
ฝันร้ายนะฝันร้ายลงทาน
อยากพกใส่ถุงกลับบ้านนะครับได้ไหมครับ
ครับผม
ห่อกลับได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เฮ้ยน้องไปถอยกระบะ
ขอถามได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับวินเหรอคะ
เอาเป็นทางด้านให้สภาพูดเลยครับ
แป๊บนึงได้ไหมคะ วิน ฝากบอกว่าด้วยรักและ fuck you
ฝันร้ายโรงทานภัยพิบัติงานบุญมาแล้วครับ
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ ไม่รักและ fuck you หรอ
อ๋อทางด้านของวินนะครับได้ทำผิดกฎข้อตกลงของแก๊งครับ มาทำสัญญาตายไว้
โอ้ไม่นะ
พี่ครับเต็นท์อยู่ไหนครับ โหลใครตายอ่ะ
ผมว่าต้องมีสักวันอะที่จะอยู่ข้างในนั้นอะ
ก็จะประกาศตรงนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้โกรธแค้นกันนะครับ เพราะว่าวิน ก็อารมณ์เป็นเรื่องของระหว่างแก๊งนะครับ ก็ทำผิดแก๊งก็ต้องชดเชยนะครับ ในการทำผิดแก๊งก็ต้องจะรู้กับใครคนอยู่ในแก๊งนะครับ วินทำผิดแก๊งถึงได้จบ
เฮ้ยวินเหรอ
เพราะว่าไม่ทำตามตรงนี้นะครับ
วิน
ไม่อยากให้คนที่เป็นญาติหรือว่าเป็นเพื่อนพี่น้องนะครับ ต้องโกรธแค้นอาฆาตกันนะครับผมถ้าโกรธแค้น
ไอ้วินไปทำอะไรเนี่ยมันตายได้ไงเนี่ย
เรื่องของข้างนอกนะครับ
เอาเฮ้ย
นะครับร้องไห้ตรงนี้ได้เลยครับร้องไห้ให้วินเห็นเลยครับ ก่อนที่วินจะไปสู่อนาคต
เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณวิน
ให้วินได้รับรู้ว่าเอ้ยคุณยังรักเขาอยู่ คุณยังเสียน้ำตาเขาอยู่
คุณวินยังให้ตังค์เราอยู่เลย
ครับ
ไปดีมาดีนะคะ
ใส่ชุดนอกใส่ชุดนอกใส่ชุดนอก
ฮัลโหลใช่ไหมเนี่ยเอา
ก็วันนั้นคุณวิน เสียใจ
มีรถ
วายใต้
ครับ ก็ประกาศ
ฮัลโหลมึงตามคนเข้าเมืองหน่อยดิโออะไรวะเนี่ย
ประกาศเสียงตามสายเลยนะครับ ทุกคนที่รออย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าไม่ใช่ญาตินะครับ
ไปแล้ว
นะครับ งานวิน NBA นะครับ จบงานนี้ใครมีถุงใครมีหม้อใครมีปิ่นโตนะครับ เดี๋ยวหลังงานครับสมัครมันไก่มีจากป้านง
ฮัลโหลครับเฮียครับเขาติดเงินผมไว้3 ล้านเนี่ย
ครับผมตามไปเอาในนรกเลยครับ
ผมต้องตามลงนรกเลยเหรอ
ครับผม
หนูโกปะเนี่ย
ครับ โอ้เสียดายตังค์เลยอ่ะ3 ล้านเลยนะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ขอคุยกับแม่คุณวินหน่อยได้ไหม
มาหาเต็นท์ไม่เจอครับหิวข้าวจัดเลย
แม่คนไหนคะมีแม่หลายคนซะด้วยคนนี้
อ้าว
เต็นท์กับข้าวอยู่ตรงไหนครับพี่เต็นท์กับข้าวอยู่ตรงไหน
เต็นท์กับข้าวเดี๋ยวกำลังมาครับโต๊ะจีน
โอเครอก่อน
ตาพ่วงนะครับโต๊ะจีนตาพ่วงเดี๋ยวมานะครับรอก่อนนะครับใครที่เป็นฝันร้ายลงพานมรสุมงานบวชนะครับใครเป็นตัวแข่งกินจุเดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวรอก่อน
ของเจมีไหมครับของเจ
หวานเจี๊ยบ
มีหมดครับมีหมดเดี๋ยวรอกันก่อนนะครับ
โหลครับพี่ครับพี่ครับปลุกเขามาใช้หนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ 3M ผมอ่ะ
ปลุกให้ดูหน่อยครับอ่ะมึงปลุกให้ดูหน่อยคนตายเนี่ยอ่ะเดี๋ยวปลุกให้ดูเนี่ย
คนตายมากไม่ใช่เอดีชุบป่ะพี่
โหลพี่หายปอดหายปอดพี่หายปอด
ไอ้ คุณเนี่ยตลกกันไปนี่เป็นงานเศร้างานโศก
ขอโทษครับ
เดี๋ยวญาติเขาจะไปนี่เขาจะคิดไม่ดีกับคุณ
เอางี้3 ล้านเลยนะเฮีย
ก่อนที่เขาจะสู่อนาคตเอางี้ดีกว่าว่าคุณ อะไรให้เขาก่อนดีครับอะไรให้เขาดีกว่า
ปลุกมาใช้หนี้ก่อนได้ไหมผมค่อยอะไร
มันทำไม่ได้ครับ
เขาเฮียนนะ
ตกลงบอกลาไปให้บอกลงบอกลากันไป ใครที่
อยู่ไม่ได้อยู่
เป็นญาติเขาหรือเป็นอะไรเขาก็สามารถ บริจาคช่วยเหลือเงินหรือว่างานของคุณวินนะครับ ว่าซองขาวไปทางที่เลข2280นะ
704ก่อนพี่3 ล้านผมไม่ได้
เป็นเลขของแม่คุณวิน เปิดรับนะครับ งานคุณวินช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปใครคุณวินเคยช่วยใครคุณก็เคยช่วยคุณวินด้วย
ปลุกมาถามได้ไหมเขามีแม่กี่คน
หลายแม่ครับพี่ลองเห็นมันเรียกมันหลายลองมากครับ ไม่รู้จะลองไปไหนครับลองมัน10 ชั้นแม่มันก็เห็นมันเรียก10แม่
โทษนะครับโทษนะครับ ขออนุญาตถามเจ้าตัวหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหเอาสุดเลยวะ
อยากเอ่ยคำสุดท้ายครับ
ได้ครับผม
ไหนว่าจะเอาพี่กูลงหลุมอ่ะกูก็ไม่เห็นทำได้อะทำไมไปตกในหลุมเองวะ
โอ้โห
กระจอกชิบหายไอ้เหี้ย
อุ้ยเอาเร็ว
อย่าว่าพี่หนูแบบนั้น
พี่ครับอย่าด่าเลยครับพี่ให้เขาปลุกมาใช้หนี้ผมก่อนเลย
แบบนี้น่าจะต้องตามหาแม่ตัวจริงป่ะน้องยูเพราะว่าน่าจะมีพิธีกรรมไหม
เฮ้ย
ไม่รู้
ว่าใครเป็นแม่ตัวจริงอ่ะ
ผมรอชมรายการ
อยากจะรู้เหมือนกัน
เราชมรายการ
อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าแม่ที่เขาโทรหาคนแรกนะเป็นหัวชมพูเนี่ยที่ใส่แฟชั่นเยอะๆเนี่ยผมโทรหาคนแรกนะ
มึงไม่ตายด้วยเพราะแก๊งก็ตายเพราะกูนี่แหละอีวิน
โอ้โหวินโอ้วินเอ้ยวินเอ้ย
ผมมีมาม่าคนเดียวผมรักแม่คนเดียวแม่จ๋า
โอ้โหวินเอ้ย
ทำไมวินทำกับน้องเราแบบนี้ล่ะ
วิน 3M กูวิน
แม่จ๋าหนูขอโทษ
ก็ต้มฟรีตามไปเอาในนรกว่ะ
ยูมีอะไรที่จะบอกลูกครั้งสุดท้ายไหมอ่ะเพราะว่าลูกเดี๋ยวลูกน่าจะต้องฝังแล้วป่ะ
ตอนแรกรู้สึกผิดเลยกำลังจะร้องไห้เลยไม่ค่อยได้เลี้ยงลูกรู้สึกผิด
งานนี้มีหมู
คุณสับปะรด
นั่น
ร้านสดเป็นชานมไหม
ครับมีโต๊ะจีนไหมพี่
มีโต๊ะบอล
อ๋อครับผม
อันนี้มีรถแห่ไหมครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าขอทุกคนขอความร่วมมือทุกคนนะครับใครที่เป็นเพื่อนๆของวินหรืออะไรเงี้ยก่อนตายวินก่อนสิ้นใจนะก่อนเอื้อกหนึ่งของวินเนี่ยได้ฝากบอกผมมาว่า คนที่ออกทริปด้วยกันเคยแต่งล้อซี่ด้วยกันขับเวสป้าขับพีเซ็กรวบรวมพีเซ็กให้มาเบิ้ลหน้าหลุมเขาหน่อยเนาะเพื่อเป็นการไว้อะไรเขาครั้งสุดท้ายเพราะเขาอยากเห็นกันก่อนไปเขา
เผาตอนไหนครับแขกหิวข้าวจัด
ใช่ครับเดี๋ยว
แขกหิวมาก
ขอเชิญคนที่เคยออกร่วมทริปกับเขามาเบิ้ลรถให้เขาหน่อยครับเบิ้ลหน้าไม่รู้ให้เขาหน่อย
อันนี้เยอะ
พี่
จัดเยอะ
คือเขาทำหนูท้องแล้วเขาจะไม่ฝากอะไรถึงหนูหน่อยเหรอ
ใช่ครับเขาเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเชิญเป็นป้าเข้ามาเลยแล้วมาแล้วมาเลยมาเลย
เดี๋ยวขอรอน้องคนนึงมาก่อนได้ไหมคะน่าจะแบบสุดที่รักของน้องวินเลย
ได้ครับเดี๋ยวเอาพี่เบคมาเบิ้ลกันหน่อยไปพี่เบิ้ลกันหน่อยนะเอาเร็วเร็วเลย
สวยแล้วโอ้
มีเกลรีบมานะ
ตัวแรงตัวแรงทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเฮียปลุกกระชากคอเอา3M คืนหน่อยครับ
บ่อผ่าข้างเลยโอ้โหขวดชามไล่เม็ดโอ้โหโอ้โห
ทานกี่โมง
แรง ง
เมื่อไหร่โต๊ะจีนจะลงครับหิวข้าวครับ
ไอ้เหี้ยงานไอ้บินแม่งไปดีจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ โอ้โหเพื่อนมันแต่งสาว
airdrop ไม่ขึ้นหรอพี่
พี่รีบเผานะครับอยากเก็บกระดูกแล้ว
3 ทุ่มแล้วอะ airdrop
คนขึ้นแก๊งเลย เออแป๊บนึงไงดอกยังไม่ขึ้น
เกียวใกล้ถึงยัง คือไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพิ่งมาทราบเหมือนกันว่ามีหลายแม่
ว่าแม่ที่โทรคนแรกคือแม่คนนั้นนะเนี่ย
คือเขาทำหนูท้องตายแบบ
ก็น่าจะต้องให้แม่อีกคนนึงเขารับผิดชอบอะค่ะก็งงเหมือนกันว่ายังไง
เดี๋ยวให้ประกันรับผิดชอบก็ได้ครับเดี๋ยวให้ประกัน
ใครเป็นประกันครับ
ก็เห็นเขารอเคมอยู่นะ
ประกันน้อง
คือแบม
ประกันไง
คือแบมกับวินเคยแอบแซดกัน
ประกันอยู่ไหนครับจะโทรนี่ครับ
นี่ไง แป๊บนึงนะเกลเนี่ย
เป็นลม
ที่รักของวินมาแล้วนะ
ไม่ติดอ่ะ
ยาไม่น่าแห้งกว่า
มีอะไรจะพูดกับพี่วินหน่อยไหม มรดกอะไรอย่างเงี้ยยังมีให้คนน้องอยู่ไหม
ได้มาเจอกันที่นี่นะมารู้สึกดีค่ะแต่เขาจะตายแบบนี้
จะต้องตบเลยค่ะ ฮะ คืออะไรนะวินทำพี่แบมท้องด้วยเหรอ
เดี๋ยวเจอกันโต๊ะจีนนะทุกคน
มันจะท้องหลายคนเลยพี่สาว
บนกับ
ไปดีนะวิน
มันเขาบอกกับหนูว่าเขามีหนูคนเดียวอ่ะ
ขนาดแม่มันยังมีหลายคนเลย
ไอ้แบม
ก็ฝากอะไรกับเมีย
คนนี้คนเดียวแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เขาเป็นอิสลามไม่ใช่เหรอพี่
ตายแล้วโอ้
อิสลามไม่ใช่เหรอพี่นะ
เป็นอิสลามไม่ใช่เหรอ
สมนี่มันจะเผาหรือมันจะฝังวะเนี่ย
งานศพใครอะครับ
โอ้ราดน้ำมันขนาดนั้นเนี่ยกูว่าน่าจะดินอาบน้ำมันแล้วอ่ะ
เผาตอนไหนครับรอเก็บเหรียญอยู่
ไม่ได้มา
มีหลายแม่แล้วยังจะมีหลายเมียท้องคน
ใช่
โอ้โหแม่งมีบุญบั้งไฟด้วยวะ
คือหนูมีคลิปด้วยที่เขาทำหนูท้องอ่ะ
โอ้ แล้วพี่แบมมีไหมคะ
โอ้โหวิน
อันนี้เราสมัครไหมครับ
โอ้โหวิน
โอลี่หรือว่าอะไรครับ
เอาลงทวิตเลยครับลงทวิตเลยครับ
ดูฟรีได้ไหมครับ
คือเขาเอาหนูไป
บองข้าวหลามหรือตะลิงปิง
พ่ออ่ะพี่
โอ้โห
เขาเป็นคนหนูพี่เขาพาหนูไปทำอ่ะ
มีคลิปไหมครับมีคลิปไหม
มีหนูมีคลิปเป็นหลักฐานว่าเขาทำหนู
มีภาพประกอบไหมครับ
มีภาพประกอบมีเสียงด้วย แล้วคือเขาจะทิ้งหนูไปแบบนี้ไม่ได้
เดี๋ยวส่งให้สับปะเลอนะครับเดี๋ยวสับปะเลอ
ผมฉิวข้าวต้มครับ
ก็มีแบบทำประกันด้วยไหม คือหนูอยากได้ เงิน
ใครเป็นประกัน
เงินมาเลี้ยงลูกงั้น
ลองงานฟรีอยู่นะครับลองงานฟรี
ต้องลองโหนกระแสนะพี่สับปะรด
สรุปมันนับถือพุทธหรือว่า
แบมรักของแบมมาตั้งนาน
อิสลาม
แบมยอมไม่ได้นะ
แบมยอมไม่ได้นะแบม
เหลือเวลาไว้อะไรอีก3 นาทีนะครับเดี๋ยวหนูจะปิดแล้วนะเหลือเวลาไว้อะไรอีก3 นาทีครับ
ไม่เคยเห็นใครไว้อะไรเลยกูเห็นแค่
ลงทาง
ไม่มีใครไว้อะไร
เวลาอีก3 นาที
ไม่มีใครไว้อะไรเลยโอ้โหเพื่อนจะรถใหญ่อ่ะ
นิ้วคอครับ
มึงไปเอากระบะแต่งมาดิเพื่อน
แล้วลงสีดีกว่าเนี่ย
นี่ทำไม
มีซอยจุวายมีซอยจุวาย
กินโต๊ะจีนฟรี
มึงนี่เคยไปฝันแล้วลงสีอ่ะ
ไอมีซอยจุวาย
ไอ้ยี่บัตรอะไรลงสี
เออนี่
ไอ หิวเขาด้วยนี่ไอ
เผารีบเก็บกระดูกครับหิวข้าวมากเลยครับ
ผมอดเขามา3 มื้อแล้วผมเพื่องานนี่โดยเฉพาะ
ไอ้แก๊งเทวดาตัวน้อย
อะไรนะพี่
มึงเป็นสับปะเหร่อเป็นสับปะเหร่อ
ไว้ชาติหน้ามีจริงแล้วค่อยมากินกันต่อนะคะคุณวิน
มีสาวซ้อนท้ายด้วยเป็นไงล่ะ
เราไปไม่ได้หรอก
อะไรนะเพื่อน
ไอ้ดอกไปไหนไม่คุยด้วยหรอ
ทำไมวะ อะไรนะ จะดีเหรอ โอ้มึงไม่สงสารมันหน่อยเหรอ
เอาละเขาผมมาครับไอ้เอาผมไม่กินเขา
โอ้
ผมถามลงท่านนั่นแหละ
ไม่เพื่อนกูว่านะไองานเนี่ยกูว่ารถมึงน่าจะหายว่ะเพื่อน ไอ้นี่โดนแก๊งเทวดาโดนขโมยแล้ว
อยากกินข้าวต้มครับผมหิวข้าวนี่
แจกข้าวฟรีครับแจกข้าวฟรี
จากหากูว่า
ไหนครับคนไหนแจกข้าวฟรีครับ
เริ่มหาอะไร
ครับนาที
นาทีประมาณนาทีกว่า
มีโต๊ะบึ้งไหมครับ
ใช่ไหม
มีกะเพรายุงครับ
เลข36ครับขอข้าวหน่อยครับ
เดี๋ยวประมาณนาทีกว่า
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเจ้าภาพผมครับ
แจกข้าวครับแจกข้าว แจกข้าวให้หมากินครับ งานศพหมา
ฮัลโหลครับลุง
ขนาดเมีย ขนาดเมียมันยังไม่เอาเลยยังเผา
ฮัลโหลครับลุงได้ยินไหม
มันก็เป็นคนดีคนหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
ได้ยินแล้วครับ
คนดี ก่อนตายก่อนที่มันจะเอื้อกหนึ่งมันยังแจกข้าวเขาอยู่10 20 จานอยู่เลย
อ๋อ
เท่าที่เคยคุยมันเป็นคนดีนะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ได้ผมให้ลุงเอาไปดูไงลุงเอาสิ
ไอวินได้เห็นท่าแท้แต่ละคนละก่อนตายอ่ะ
ผมได้10 อันเลย
จริงค่ะมาเห็นท่าแท้เอาวันที่ตายไป เด็กหลายแม่
ฮะ
หรอ ลุงพาผมไปหน่อย
ก็ดีนะมันไม่ได้หลายเมียนะมันหลาย
หลายเมียค่ะ
หลายเมียด้วยท้องทุกคนด้วยค่ะ
โอ้หล่อละ
หลายเมียมากค่ะ
เอางี้ครับเดี๋ยวกระทรวงการเคมเดี๋ยวผมตัดสินให้ผมเคม
ไปดีละ
โอเคไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ร้อยแล้วครับแล้ว
ไปแล้วว่ะ
โอ้เศร้าเพื่อน
เศร้าไม่ออกเลยอ่ะ
โอเคครับ
น้องฆ่ามันทำไมอ่ะ น้องฆ่ามันทำไมอ่ะ
ปะ ไม่ได้
เอ้ย น้องฆ่ามัน
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล
อะไรพี่
ฆ่ามันทำไมอ่ะ
ทำผิดกฎแก๊ง
มันเรื่องใหญ่ขนาดมันต้องฆ่ามันเลยเหรอ
สัญญาคือตาย พี่รักมันเหรอ พี่รักมันไหม
เหมือนกับน้องพี่เว้ย
แล้วเมื่อกี้ไม่ปกป้องมัน
ไม่พี่ไม่รู้เลย พี่ยังช็อกอยู่น้อง
มีแต่คนซ้ำเติมมันนะเว้ย ตัวพี่เองก็ไม่เห็นปกป้องมันเลยไปยี่เป็น
รอ
ครับพี่
เลข21ให้พี่รวมทุกคน
อะไรนะ
เลข21รวมตรงนี้ให้หน่อย ขอคุยด้วยนะขอคุยหน่อย
มีแค่นี้อะพี่มีแค่นี้ครับ
เลยไปไหนกันหมดวะ
จำไว้นะ ใครได้ฆ่า คนในแก๊งเราวันที่เราเสียคนในแก๊งไปพวกมึงจำไว้ว่าใครทำอะไรไว้ จดรายละเอียดไว้แล้วมึงก็จัดการซะ บอกแค่นี้แหละ เพราะมันก็น้องในแก๊งเราอ่ะ นี่เห็นไหมสิ่งที่เขามาเล่นตลกแต่ละคนแต่งตัวปลอมตัวเข้ามาแล้วก็มาพูดที่อะไรก็ไม่แล้วแต่ ต่อให้มันทำผิดมันต้องตายแต่มันก็คือคนในแก๊งเราเว้ย มันจากไปแล้วก็จริง แต่คนที่ไม่ให้เกียรติมันก็เหมือนไม่ให้เกียรติเรา ไอตัวที่มาพูดว่าไหนวะมึงจะเอา อะไรลงสมสุบ ปลอมตัวมา แต่ละคน ถ้ามึงคิดว่ามันเป็นน้องเล็กที่มันเข้ามาหลังสุด ถ้ามึงรักมันก็ จัดการให้หน่อยละกัน
อันนี้ เป็นการฝังถูกไหม ก็คือจะเป็นการอธิษฐานเนาะ ก็ ถึงแม้วินจะไม่อยู่แล้วแต่พวกมึงก็อย่าลืม อธิษฐานให้ชีวิตใหม่มันดีกว่าเดิมนะ หวังว่ามันจะไม่เป็นตัวตลกของใครละ ในชีวิตใหม่ของมัน ส่วนที่พี่ตือพูดไปก็ รับเรื่องนะ
ครับ